สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการเรื่องเล่า Resident นะครับกับเรื่องเล่าปริศนาสาระน่ารู้นะครับในโลก Resident วันนี้เราจะได้นำพาทุกท่านนะครับไปสู่เรื่องราวของชุดภาพปริศนาชุดหนึ่งนะครับซึ่งถูกเรียกกันว่ามีการเปิดตัวจาก Intro อาร์ อี Dead Island เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปชมนะครับเรื่องราวของเซตภาพเซตนี้นะครับไปพร้อมกันเลยกับกระผมแมนังมาเตอร์นักสืบ Resident Series นั่นเองนะครับทุกท่าน เรื่องราวของเซตภาพปริศนานะครับถูกเรียกกันว่ามีการเปิดตัว อาร์ อี Dead Island ออกมาครับโดยมีเซตภาพที่มีการเขียนว่า Agent ไอ ดี นะครับต่อมา Agent ไอ ดี ดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่ามีการแสดงครับตัวหนังสือที่ถูกเรียกว่า พี เอ ดับเบิลยู ซึ่งเรายังอ่านไม่ได้ครับว่าเขาต้องการจะเขียนอะไรต่อมามันมีการเขียนครับว่า พี เอ ดับเบิลยู เอ็น เอส แล้วก็รหัสผ่านครับทำให้เราได้สองคำตอบนะตอนนี้ว่าหนึ่งครับตัวของ Agent ไอ ดี ก็คือคนที่เข้าเนี่ยจะต้องเป็นระดับเจ้าหน้าที่ครับแล้วพาวเนี่ยหรือพรเนี่ยเติม S เนี่ยแปลว่าเบี้ยครับทุกท่านแล้วไม่ได้เป็นเบี้ยตัวเดียวด้วยเบี้ยหลายตัวแล้วมีรหัสผ่านครับทั้งหมดแปดหลักแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่น่าสนใจตรงกลางครับสัญลักษณ์ตัวนี้ถูกเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของน้ำดื่มเอกัวที่เคยก่อเรื่องครับใน Resident Evil Movie ภาคก่อนหน้าท่านเคยได้ชมกันอย่างเวเดต้าครับทำให้ภาพชุดนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเราได้คำตอบสองส่วนครับหนึ่งเบี้ยหลายตัวรหัสผ่านแล้วก็ตัวของสัญลักษณ์น้ำดื่ม ต่อมาครับเขาก็ตัดภาพไปว่าเป็นพี่ร่มของเราครับอัมเบล่าแล้วก็บอกว่าถูกสร้างขึ้นโดยตัวของ Capcom Video Game เป็นฐาน Resident Evil แล้วก็ไล่เรียงปีมาเลยครับจนถึงเลขสุดท้ายคือ สองพันสิบสี่ ก่อนที่ภาพมันจะไล่ย้อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับจนมาสุดที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทำไมต้องมาหยุดลงครับทุกท่านที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทั้งที่มีปีตั้งมากมายครับปี หนึ่งเก้าหกแปด มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับว่าปีนี้เป็นปีแห่งการก่อกำเนิดครับปีแห่งการก่อกำเนิดหมายความว่า Resident Evil ได้มีการบอกว่า Umbrella Corporation ครับถูกก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่การเปิดบริษัทคือปี หกแปด คือการเข้าสู่เมืองแรคคูนครับโดยบอกว่า Umbrella Corporation เนี่ยมีจุดกำเนิดครับจากผู้ชายท่านหนึ่งซึ่งชื่อสเปนเซอร์เขาได้มีการไปเที่ยวครับในตัวของสิ่งที่เรียกกันว่าภูเขาหิมะครับแล้วได้เกิดเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยได้ไปเจอผู้หญิงท่านหนึ่งครับซึ่งชื่อว่ามาเตอร์มิรันดาแล้วได้เรียนรู้ครับวิธีการใช้พลังของเชื้อปริศนาที่ชื่อว่าเมกาไมซีดแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองได้ต้องการที่จะสร้างมากกว่าการชุบชีวิตลูกของมิรันดาที่ชื่อว่าเอวาจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เขาได้ขอยืมครับเรื่องราวสุนัขในถ้ำที่มีตราคล้ายร่มแล้วออกไปเปิดบริษัทของตัวเองและในตอนนั้นเขาก็ได้มีการไปเชิญสถาปนิกครับมาช่วยเติมเต็มความฝันในการเปิดบริษัทนั่นก็คือสถาปนิกจอร์จเทเวอร์ครับที่ใช้เวลากว่าหลายปีในการสร้างคฤหาสน์ให้กับสเปนเซอร์ โดยสเปนเซอร์เนี่ยได้มีการร่วมหุ้นครับกับรุ่นพี่และเพื่อน รุ่นพี่ของแกเนี่ยคือดรเจมส์มาคัสครับกับเพื่อนแกคือเอ็ดเวิร์ดแอดฟอร์ดในการเปิดบริษัทแล้วก็บอกว่าในปี หกเจ็ด เนี่ยมีการเกิดขึ้นกับสิ่งที่ถูกเรียกกันว่าตัวของการนัดจอร์จเทเวอร์กินข้าว แล้วก็ปรากฏว่าจอร์จเทเวอร์ได้ส่งภรรยาชื่อเจสสิก้ากับลูกสาวลิซ่าเนี่ยมาก่อน จนสองคนกลายเป็นเหยื่อการทดลองของของสเปนเซอร์ครับที่ถูกเรียกโปรเจคเตอร์ไวรัสไวรัสต้นกำเนิดบริษัทที่มาจากดอกไม้ในแอฟริกา ต่อมาทั้งสองท่านได้เสียชีวิตครับ บอกว่าคนหนึ่งเหมือนมีเรื่องราวว่าสองท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยจอร์จเนี่ยเข้าใจว่าทั้งลูกและภรรยาไม่รอดครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ภรรยาเนี่ยเรียกได้ว่าเสียชีวิตจริงครับ แต่ลูกเนี่ยไม่ตายถูกจับไปทดลองครับ โดยใช้ฉายาก็คือตัวอมตะลิซ่าเทเวอร์ แล้วทำให้ปี หนึ่งเก้าหกแปด หนึ่งปีให้หลังครับที่จอร์จเทเวอร์มาคฤหาสน์แล้วก็กลายเป็นเหยื่ออีกหนึ่งคน ในตอนนั้นอัมเบร่าครับก็ได้เปิดบริษัทสำเร็จโดยการเข้าสู่แรคคูนในปี หกแปด ทำให้ได้เป็นตัวเลขตัวนี้ครับคือปีที่เข้าแรคคูนซิตี้หรือบ้านของอัมเบร่าแล้วก็มีเลขต่อมาก็คือกลับไปเลขตะกี้ครับ หนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าหกเก้า เป็นปีที่ Umbrella Corporation เรียกได้ว่ามีการสถาปนาครับกรมตำรวจของลีออนที่ถูกเรียกว่า อาร์ พี ดี จากพิพิธภัณฑ์ครับให้กลายเป็นตัวของสถานีตำรวจครับทำให้บน เขาเรียกว่าแพดครับหรือตาบนแขนของลีออนตากรมตำรวจเนี่ยแล้วก็ที่ตัวพื้นของกรมตำรวจมีคำว่า หนึ่งเก้าหกเก้า นั่นเอง ต่อมาเรื่องราวที่นอกเหนือจากความน่าสนใจครับในตัวของโฟลเดอร์ในการเข้าไปสำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มคนที่มีการนั่งครับมีการ control อ่านแล้วก็มีการตรวจสอบ memory ความทรงจำต่างๆ ก็มีการพูดถึงต่อมาเรื่อยๆครับนี่ครับภาพก็ไล่เรียงกันมามีการพูดถึงเรื่องราวของชุดกระสุนปืนครับบริเวณด้านขวาแล้วก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของข้อความครับมีการพูดเรื่องของมูลค่าและการส่งกลับ ต่อมาไม่พอครับอัมเบล่าก็ได้มีการแสดงให้เราเห็นครับถึงสิ่งที่เรียกกันว่า ใบรับประกันใบรับประกันคืออะไรครับใบรับประกันก็คือใบ cer ครับใบ cer เนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นใบที่เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยคุณเปิดบริษัทเนี้ยคุณมีใบรับรองเรียบร้อยครับที่ชื่อว่าเบลล่าแล้วก็มีการพูดต่อว่านั้นมีสเปนเซอร์เอ็ดเวิร์ดแอดฟอร์ดและเจมมาคัตเป็นผู้ร่วมก่อตั้งครับแต่ไม่ได้บอกว่าตัวของชื่อนี้เนี่ยก่อนจะมาเป็นอัมเบล่าเนี่ยมันมาจากไหนครับ The name of เนี่ย Eat Umbrella เนี่ยก็คือเป็นการบอกว่าตัวของที่มาของชื่อต่อมาเนี่ยก็มีบอกว่าตัวประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็โดนตัดลบออกครับเป็นสไตล์ของ Resident เจ็ด ที่เริ่มทำกันมาและเราก็เพิ่งได้เห็นลายเซ็นครับครบสามท่านลงนามครับออสเดอร์สเปนเซอร์เอ็ดเวิร์ดแอดฟอร์ดและรุ่นพี่ครับเจมมาคัต ดังนั้นตัวความลับต่อมาก็คือมีการเปิดเผยครับว่าอัมเบร่าเนี่ยมีการแสดงให้เราเห็นเลยครับว่าพวกเขาทดลองกับการเปิดบริษัทยังไงนะครับสร้างผลิตภัณฑ์ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่พอครับเขาก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องราวการศึกษาครับโดยบอกว่าพวกเขามีการทดลองการฉีดไวรัสครับเข้าไปในหนูเพื่อทดสอบดูตุการตรวจสอบตัวเชื้อซึ่งเราไม่เคยทราบมาก่อนครับเรารู้แค่ว่าน้องหนูเนี่ยทำให้เกิดการระบาดในเมืองแรคคูนได้ แล้วต่อมาอัมเบล่าครับก็มีการพูดถึงด็อกเตอร์โรเบิร์ตบราวน์ผู้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับนักวิทยาศาสตร์ด้านพันธุวิศวกรรมครับซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดครับที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยอัมเบล่าเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับผมต่อมานอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยก็มีการตรวจสอบครับระยะเวลาการติดเชื้อเป็นผลค่าของการวิจัยนะครับเป็นบทความเลยมีอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับอวัยวะของหนูเป็นอย่างไร ต่อมาไม่พอครับก็มีการพูดว่าตัวของการทดลองดังกล่าวเนี่ยมันแสดงเห็นถึงศักยภาพอันน่ากลัวครับโดยรูปนี้เป็นรูปของหน่วยพิเศษครับที่กำลังโดนหนูรุมเล่นงานซึ่งรูปนี้มาจาก Resident Evil Outbreak นั่นเอง และนี่คือการกลับมานะครับของภาพ Outbreak ที่ให้เราเห็นแวบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นว่า Supervised by Toru Kitano นะครับ Capcom นะครับผู้ตรวจสอบดูแลแล้วจากนั้นก็ขึ้นภาพเลยครับมีการขึ้นรูปหน่วยสตาร์ขึ้นมาแล้วเขียนว่าหนึ่งเก้าเก้าแปด นี่นะครับ อ่าไปต่อนะครับไล่เรียงมาดังนั้นขออภัยตะกี้ไม่ใช่เก้าแปดครับหมายเลขตัวนี้คือหนึ่งเก้าเก้าหกครับหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ย ไม่ใช่เก้าแปดถ้ามองผ่านๆนะเหมือนกับตัวของเก้าแปดแต่ไอ้เจ้าหมายเลขเนี้ยคือปีที่ก่อตั้งตัวของกรมตำรวจแรคคูนกับหน่วยสตาร์ครับ หมายถึงว่าสตาร์มันกรมตำรวจแรคคูนมันมาหนึ่งเก้าหกเก้าเป็นเลขโต๊ดแล้วบอกว่ากรมตำรวจแรคคูนเนี่ยก็เริ่มมีตัวของการพัฒนามีหน่วยสวาทไปด้วยแล้วนี่แต่เก้าหกก็คือสตาร์ก่อตั้งครับเนี่ยหมายเลขนี้ ต่อมาก็คือมันก็ตัดภาพมาครับเป็นภาพปริศนาแล้วก็กระพริบอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าเดือนพฤษภาคมครับปีหนึ่งเก้าเก้าแปด มีการไล่เรียงต่อมาถึงจิล วาเลนไทน์ครับซึ่งเป็นสมาชิกหน่วยสตาร์นะครับแต่ใช้ตัวของใบหน้าของซาชาโตโตวานะครับ แล้วก็บอกว่าตัวของอันนี้เป็นหน่วยอัลฟาทีมครับแล้วก็มีลงชื่อไบรอันไอรอนครับหัวหน้ากรมตำรวจนะครับ นี่ครับเป็นจิล วาเลนไทน์ลงทะเบียนโดย Raccoon City Police ข้างล่างคือ Department นะครับหายไป นี่ครับตากรมตำรวจทุกท่านอันนี้ เนี่ยธรรมดามันจะมีหนึ่งเก้าหกเก้าตรงนี้นะครับตาจะบอกว่าเป็นตำแหน่งอะไรอ่ะถ้าเป็นลีออนเนี่ยสมัยก่อนจะเป็น detective มาวันนี้เป็น officer นะครับสมัยก่อนเป็นสายสืบ ต่อมาก็คือภาพก็ไล่เรียงต่อครับด้วยการเช็ค Collector Edition ครับของสาม Remake ในการเปิดตัวจิล วาเลนไทน์ เนี่ยครับรูปจากสาม Remake เลย ไม่พอครับมีการบันทึกเรื่องราวในคฤหาสน์ได้อีกซึ่งเทพมากครับเราเพิ่งรู้ว่าวันนั้นมันมีวงจรปิดด้วยที่บันทึกเหตุการณ์ เรื่องราวที่เกิดเนี่ยครับคฤหาสน์ภาคแรกนะครับที่ ตัวของจอร์จเทเวอร์มาบ้านในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด แล้วก็ได้กลายเป็นเหยื่อของการไม่จ่ายโดยสเปนเซอร์นะครับแล้วก็กลายเป็นสเปนเซอร์ที่รู้ความลับคฤหาสน์ คฤหาสน์หลังนี้มีความลับก็คือหนึ่งนะครับมาจากโรงแรมสแตนลีย์โฮเทลนะครับต้นทางของเรื่องราวที่ถูกเรียกกันว่าภาพยนตร์ The Shining ของผู้กำกับคูบริก มีเรื่องราวของการที่ตัวของคฤหาสน์ภาคแรกนี้เป็นคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยความลับตามที่สเปนเซอร์ได้มีการร้องขอกับจอร์จเทเวอร์ว่าอยากได้คฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยความลับเหมือนบ้านสายลับครับ ทำให้จอร์จเทเวอร์เป็นกังวลถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยตัวของคฤหาสน์หลังนี้จะมีแต่สเปนเซอร์ที่รู้ครับ ดังนั้นต่อมาก็เลยมีการบันทึกภาพครับของจิล วาเลนไทน์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ครับที่เป็นรูปนี้เพราะเราไม่เคยเห็นซาชาซูโตวาไปปรากฏตัวใน Resident Evil หนึ่ง Remake นะครับจากนั้นก็มาได้เฉยแล้วก็มีคนที่ควบคุมการผลิตนะครับอย่างทาดาชิทาเคซากินะครับ ที เอ็ม เอส Entertainment มิโดริโทมิตะนะครับ Sony Picture ฮารุกิสตอมนะครับแซมมี่ทาเคชิเคคุชิคาโดกาวะนะครับก็คือผู้จัดจำหน่ายต่างๆต่อมาก็มีพี่บี้ในตำนานครับที่ต้องมีนะครับ Zombie Turn Around นะครับหรือบี้หันมายิ้มนะครับ แล้วจากนั้นก็มีเรื่องราวของภาพปริศนานะครับที่อ้างอิงกลับไปถึงการโดนเล่นงานซึ่งลักษณะเหมือนอยู่ใน Dead Island มากกว่าครับและภาพก็ตัดไปอีกเป็นจิลที่กำลังแบกลักษณะเนี่ยมันคือ railgun ชัดๆครับแต่หน้าตาดูยิ้มแปลกๆนะเจ๊เจ๊ยิ้มอะไรอย่างนั้นนะครับหน้าตาเหมือนจะดีใจที่ได้ railgun รุ่นใหม่แน่นอนว่าเนี่ยคือ railgun แน่ๆครับเพราะมันมีการเปิดตัวอยู่ในตัวของตัวอย่างซึ่งเป็นลักษณะของแถบพลังงานแต่ไม่เห็นตัวปืน intro ก็เปิดเผยกันหน้าตาเฉยนะครับแล้วจิวก็ยิ้มแย้เลยบอกว่าเปิดเร็วไปไหมนะครับต่อมาไม่พอครับจิวก็แบก railgun อย่างกับแบกปืนใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วภาพก็ตัดไปเป็นคริสเรดฟิลด์แต่คริสเรดฟิลด์รูปนี้ครับจะมีคอหมอนครับแล้วก็ใส่หูฟังซึ่งอยู่ใน Revelation ครับทุกท่านอันนี้เป็นเหตุการณ์ Revelation ก็ถูกบันทึกเอาไว้ได้เหมือนกัน ต่อมาไม่พอครับเนี่ยชัดเจนครับ Revelation เนี่ยชุดนี้เลย ทีม Entertainment นะครับ Cubico คือตัวของค่ายผู้ผลิตครับที่เรียกได้ว่าดูแลตัวของโปรเจกต์นะครับอย่าง Infinite Darkness นะครับ Cubico ต่อมาก็คือด้านขวาเนี่ยก็ยังคงไล่เรียงลูกกระสุนปืนนะครับที่มีการกักเก็บคลังอาวุธเอาไว้ ไล่เรียงต่อมาครับก็มีการขึ้นรูปคริสเรดฟิลด์นะครับชื่อคริสเรดฟิลด์เจ้าที่อเมริกาเหนือนะครับสังกัดหน่วย Special Operation Agent นะครับเป็นหน่วยบริการพิเศษนะครับผม ต่อมาก็มีการไล่เรียงภาพกันต่อนะครับ เป็นภาพ บี ดี เอ ครับที่ขึ้นมาหรือองค์กรสันนิบาตแห่งชาตินะครับผู้กำกับร่วมผู้ดูแลร่วมเคน เคนมิยามนะครับมิยาโมโตะอ่ะจากนั้นก็มีการตัดภาพครับเป็นการเหินทะลุกระจกครับซึ่งอยู่ใน Resident Evil Vendetta ในการไปตามจับเรื่องราวของเกลนแอเรียสที่คฤหาสน์คูเรทาโร่นั่นเอง ภาพไล่เรียงต่อมาครับเราก็ได้เห็นภาพที่คริสเรดฟิลด์มีการโดนใส่เข้าไปในกระสวยครับแล้วก็ถูกส่งตัวโดยเพียสนีวานในภาคหกนะครับอันนี้ ต่อมาภาพก็ไล่เรียงต่อมาครับเป็นคริสเรดฟิลด์ที่กำลังต่อกรกับซอมบี้นะครับใน Vendetta แล้วภาพก็มีการให้เราดูหนังสือพิมพ์ครับใช้คำว่า Gas Attack in เอ็น วาย ซี คือนิวยอร์กมีการจู่โจมด้วยแก๊สโดยต้นทางคือน้ำดื่มมรณะเอกัวมีเรื่องราวของเกลนแอเรียสครับพ่อค้าอาวุธกับผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นตัวโกงในภาคก่อนนะครับที่ชื่อว่าตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในมือสังหารครับที่เรียกได้ว่าอันตรายมากๆชื่อของเธอคือมาเรียโกเมสที่เป็นมือขวาของเกลนแอเรียสครับสองท่านดังนั้นรูปถ่ายในชุดรวมๆเราเนี่ยเราจะเห็นการอาละวาดของตัวเชื้อที่เกิดขึ้นณวันนั้นนะครับ ต่อมาก็คือเชื้อที่เกิดขึ้นมันถูกเรียกว่า A ไวรัสครับแล้วภาพก็ไล่เรียงต่อมาครับนี่ครับให้เราเห็นเลยว่าเป็นการระบาดยังไงมีเรื่องราวของเนี่ยครับไวรัส ที่เกิดขึ้นนะครับมาเรียกไวรัส A แล้วต่อมาก็มีการแพร่ระบาดครับนี่ใน downtown นู่นนั่นนี่ครับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น จากนั้นเนี่ยภาพที่น่าสนใจก็ตัดมาเป็นคริสเรดฟิลด์ครับกำลังติดตั้งบนป้อมปืนกลในการที่เตรียมปะทะเหมือนตัวอย่าง แบบนี้แบบนี้และมีการพูดว่า แปดสิบสี่มิลลิเมตรครับ recoil เป็นตัวของข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีเรื่องของแรงถีบแล้วก็เป็นนี่ครับน่าจะเป็น railgun ทุกท่านที่จิวถือแล้วยืนยิ้มแย่ๆอยู่มันคือ Top Secret ครับความลับระดับสูงสุดนี่คือปืนรางแม่เหล็กไฟฟ้าครับที่มีการถูกบรรจุเข้ามาครับมีระบบฟิวส์มีการดัดแปลงการยิงระเบิดมีตัวการเตรียมดินปืนมีการเรื่องของการควบคุมนะครับปีกของการยิงแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีตัวของการที่บอกว่ามีคนอนุมัติครับคิโยชดาเฮดโกแมนอะไรพวกนี้นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นว่ามันมี railgun เบิ่มเลยครับแผนผัง ภาพตัดต่อมาครับแหม่หนังยังไม่ทันจะเข้าเลยครับเล่นเอา intro เล่นเฉลยแหลกเลยครับว่า railgun ทำยังไงระบบการใส่หัวกระสุนเข้าไปยังไงนะครับเนี่ยหัวกระสุนเป็นลูกศรเข้ามีการใส่ magazine เป็นหนึ่ง สอง สาม ไม่พอครับจากนั้นก็ตัดมาที่ลีออนครับมาซาจิกะคาวาตะครับคนที่ช่วยในเรื่องของการสร้าง Resident Evil ภาค เจ็ด เป็นอดีตคนฉลอง ยี่สิบ ปีคอป ทาคากิโอคาโมโตะแล้วก็กำกับสามรีเมคเป็นคนที่ดูแล Village ด้วยนะครับทาคากิโอคาโมโตะก็เป็นผู้ดูแลทาคิอิโนโมโตะก็แคปคอมนะครับ Division Security of Organization หรือ Operation นะครับ ดี เอส โอ หน่วยของลีออน มีการปรากฏรูปขึ้นมานะครับสัญชาติไม่ปรากฏผู้ชายนะครับหลักไทยไม่เห็นไม่ชัดเจนประวัติเล่นลบขนาดนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะพี่น้องนี่คือการบอกว่าลีออน เป็นการแบบ ลับสุดยอดขนาดหมู่เลือดยังไม่มีนะครับเพราะอะไรหมู่เลือดถึงไม่มีทุกท่านหมู่เลือดเนี่ยถูกบอกเล่าเรื่องราวครับครั้งแรกใน Resident Evil ที่ถูกเรียกกันว่าตัวของภาคโค้ดเวโรนิก้าครับโค้ดเวโรนิก้าเนี่ยมีการบอกเล่าหมู่เลือดครับเพื่อสัมพันธ์กับการติดเชื้อตัวละครว่าแคลร์ เรดฟิลด์เนี่ยมีหมู่เลือดครับเดียวกันกับตัวของอเล็กเซียครับแอดฟอร์ดแล้วมีผลต่อการหายาแก้พิษบอกว่าอเล็กเซียเนี่ยคุณพ่อของเธออเล็กซานเดอร์ครับเป็นลูกลูกชายของเอ็ดเวิร์ดครับที่เป็นเพื่อนของสเปนเซอร์ซึ่งตายในโครงการวิจัยการทดลองมาเตอร์ไวรัสครับลูกชายขอลาออกจากสเปนเซอร์แล้วเอาต้นแบบคฤหาสน์ไปเปิดเรื่องราวในแอนตาร์กติกาแล้วก็เปิดเกาะที่ถูกเรียกว่าร็อกฟอร์ดในภายหลังแล้วทำให้เป็นเรื่องราวที่บอกว่าตัวเขาเองได้สร้างเด็กหลอดแก้วคืออัลเฟรดเล็กเซียต่อมาอัลเฟรดเล็กเซียเนี่ยจับได้ว่าพ่อตัวเองเนี่ยสร้างพวกเขาขึ้นมาจากโปรเจกต์เวโรนิก้าก็ได้จัดการกับพ่อตัวเองด้วยการฉีดไวรัสเข้าไปครับแล้วกลายเป็นเดอะนอสเฟอราตูแล้วมีพิษร้ายแรงอเล็กเซียก็เลยต้องสร้างยาแก้พิษที่มีหมู่เลือดเดียวกันนั่นก็คือที่มาครับว่าทำไมหมู่เลือดถึงไม่สำคัญสำหรับลีออนแต่สำหรับแคลร์เนี่ยสำคัญนั่นเอง ต่อมา ตัวของเรื่องราวก็ไปต่อเลยครับ มีการลงชื่อน่าสนใจครับตรงนี้ ใครเอ่ย อินกริดฮันนีแกนครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าขนาดมีการเปิดตัวไปแล้วก็ยังตามมาถึงตรงนี้ครับหน่วยข่าวกรองพี่ลีออนนะครับอินกริดฮันนิแกนของเรานะครับเรียกว่าตามมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ อยู่ตลอดจริงๆอินกริดฮันนิแกนก็เน้นๆตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยครับภาพจากนั้นก็เป็นการโชว์แว้นมอเตอร์ไซค์นะครับของพี่ลีออนในการเล่นกับน้องหมาบนทางด่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่แกใช้วันนั้นเนี่ยมันก็คือรถดูคาติเซียนดีเวล ของภาคที่ถูกเรียกกันว่าเวเดต้าครับแต่เปิดตัวในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก แต่ไปวิ่งเล่นอยู่ใน สองพันสิบสี่ เฉยเลยนี่คือคำถามนะวันนั้นว่าเฮ้ยรถที่มันมาตัวหลังแบบเนี้ยทำไมมันสามารถที่จะมาโผล่ในหนังได้ทั้งที่หนังใน สองพันสิบสี่ ครับในเนื้อเรื่องแต่หนังอ่ะเขามา สองพันสิบเจ็ด ทุกท่านทำให้เรื่องราวส่วนนี้ถูกนำมาเปิดเผยในตัวของหนังได้ครับเป็นการโทษนะครับมันแท้ครับขายของต่อมาก็คือลีออนใน Damnation ครับที่เป็นการปะทะกับพวกสลาฟเขาได้เจอลิกเกอร์แล้วมีการบอกว่าคนที่ควบคุมผลิตก็ทาคาฮิโร่ซูซูกินะครับอาซูชิฟูรุยะ จากนั้นก็มีภาพปริศนาครับที่โผล่ขึ้นไปอีกหนึ่งรูป เป็นจังหวะที่ลีออนครับกำลังเอื้อมมือไปจับแคลร์นะครับ Infinite Darkness ในคริสต์ศักราชปี สองพันหก นั่นเอง ต่อมาก็มีภาพครับของชายคนหนึ่งกำลังจะติดเชื้อครับหันหลังกลับมา เป็นตัวของประธานาธิบดีครับที่อยู่กับลีออนณวันนั้นอดัมเบนฟอร์ด แล้วทำไมเรื่องราวตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดใน สองพันสิบสาม ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเขียนว่า สองพันเก้า ครับ ก็เพราะว่าเรื่องราว สองพันเก้า ตรงเนี้ยมันเป็นรอยต่อของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคที่ห้า ในเรื่องราวภาคห้าครับมีการเฉลยโดยผู้กำกับที่สร้าง Damnation เอาไว้ว่าตัวของผู้กำกับ เขาเรียกว่าคนกำกับด้านบทภาพยนตร์หรือบทของเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามีการไปพูดถึงของ Damnation ว่าตัวของเรื่องราวเนี่ยที่มีการเกิดในภาคห้าไปแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับ Damnation ซึ่งเป็นรอยต่อแล้วก็ไปโยงเข้าภาคหกทำให้เขาบอกว่าในเหตุการณ์ สองพันเก้า เนี่ยลีออนกับเอดาครับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งระดับที่เปิดเผยไม่ได้เป็นความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่เปิดเผยไม่ได้เนี่ยแน่นอนว่าตัวของความลับเนี้ยมันทำให้เกิดประโยคว่าคืนนั้นใน Damnation ใน สองพันสิบเอ็ด ต่อมาทำให้เป็น Easter egg ว่าพวกเขาก็เลยใส่ สองพันเก้า ตรงนี้เข้ามาเพื่อเป็นการบอกครับว่าไอตัวเหตุการณ์ความลับอยู่ในใจวันนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงรอยต่อตรงนี้แล้วไปเชื่อมโยงเข้าภาคที่หกในภายหลังเพราะอะไรเพราะว่าเอด้ากับความลับอยู่ในใจวันนั้นเนี่ยไปทำงานให้คนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในภาคหก ซึ่งโผล่มาตอนจบของ Damnation แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยเฉลยนะครับตอนที่หนังฉายไปเรียบร้อยแล้วว่าคนที่โผล่มาเนี่ยมันคือซิมมอนครับเพราะว่า Damnation เล่นใช้ End Credit ตอนจบอะจากเกมภาคหกครับทำให้มันเลยเป็นคำตอบที่ลับสุดยอดตรงนี้ สองพันเก้า นะฮะ ทำไม สองพันสิบสาม ก็ตรงนี้แหละ ต่อมาครับภาพมันก็ไล่เรียงกันต่อครับ ก็เป็นลีออนนะครับบอก Mister President นี่ก็คือเป็นการบอกท่านประธานาธิบดีแล้วก็ยิงเลยครับซัดเขาให้กลายเป็นมือสังหารที่ดีซะงั้น ต่อมาก็มีการปรากฏรูปลีออนครับแล้วก็เป็นภาพในตัวของภาพยนตร์ครับโดยจะสังเกตว่าฉากหลังจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีการไล่เรียงต่อครับอัลคาทัสนะครับถูกเรียกว่าเป็นคุกกาทะเลที่อันตรายที่สุดนะครับไม่เคยมีใครแหกคุกได้เพราะระยะทางกับกับตัวของหมู่เกาะห่างกันเยอะมากในการจะข้ามเป็นไปไม่ได้เลยครับ ต่อมาก็มีการไล่เรียงภาพต่อเป็นพิมพ์เขียวอัลคาทัส นี่ครับภาพรวมของพิมพ์เขียวของมันมันจะมีทางน้ำด้วยนะครับใต้ดิน ใต้ทะเลสิ ต่อมาก็คือภาพครับไล่ไปเรื่อยๆมันก็สแกนให้ดูครับ music เพลงสุดมันของ intro ก็เรเคนโด screenplay ก็มาโคโตะฟูคามิครับเรียกว่าเป็นมือเขียนบทของภาคก่อนด้วยอย่างตัวของเวเดต้า แล้วก็ภาพก็ตัดมาครับที่แคลร์ เรดฟิลด์นะครับเป็นภาพพื้นแดงนั่นคือในหนังครับลักษณะเหมือนบาดเจ็บอะไรสักอย่างอยู่ในคุก ตัดกลับมาต่อครับแคลร์ เรดฟิลด์มีการพูดครับว่า Observer Observer เนี่ยคือเขาเรียกว่าผู้ตรวจการและเป็นนำสถานครับก็คือเป็นการบอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของปี สองพันหก ครับหรือตัว Infinite Darkness ที่เป็นซีรีส์ของ Netflix ก็เป็นเรื่องราวทางสถานนั่นเอง ต่อมาไล่เรียงกันเร็วๆครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เธอมีการตรวจสอบนะครับเรื่องราวทางสถานณวันนั้นแล้วก็มีประโยคขึ้นมาว่า to return value มีการบอกว่ามีสองคนที่กลับมาแล้วมันเบียดมันจะมีมูลค่าแต่เราไม่รู้ว่ามันคุยอะไรกันด้านขวาครับมันไม่ได้ต้องการเน้นตรงนั้นครับมันต้องการเน้นไปที่ประวัติของคนพวกนี้ ต่อมาประวัติก็ไล่เรียงต่อครับเป็นฉากที่แคลร์กับลีออนนะครับมีความเขาเรียกว่ามีความใกล้ชิดกันใน Infinite นะครับในการช่วยเหลือต่อมาภาพก็ไล่เรียงต่อครับตัดไปที่รีเบคก้าเหมือนกันพื้นแดงอีกแล้วในการที่ ตัวของภาพก็ตัดมาอีกครับเป็นแคลร์ เรดฟิลด์กับคัมมาเพื่อลอยเซนกับเด็กน้อยเชอรี่เปอร์กินในสองรีเมคนะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นนี่คือเชอรี่นะครับ แล้วก็เป็นแคลร์นะฮะจังหวะนี้ ภาพก็ตัดกลับไปที่นิวยอร์กครับแล้วก็การระบาดของน้ำดื่มเอกัวนะครับที่ทำให้คนที่ดื่มมันกลายเป็นคนที่มีพาหะอยู่ในร่างแล้วรอการใช้แก๊ส Abnormality ไวรัสหรือ A ไวรัสนั่นเอง ต่อมาก็เป็นรีเบคก้าแชมเบอร์ที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับบอกเป็น Bravo Team เหมือนกันมีบัตรชัดเจนแล้วก็ยังคงขึ้นตรงกับ Raccoon City Police Department นะครับผม ต่อมาก็คือเป็นรูปของรีเบคก้าแชมเบอร์ในตอนค้นหาคำตอบของ A ไวรัส แล้วก็มีภาพของตัวเมืองครับและตัวนี้ก็เป็นฮิโรยาสุชิโนฮาระนะครับผู้คุมการผลิต ภาพก็ตัดที่อัลคาทัสครับแล้วก็เป็นจิวครับที่ลักษณะเหมือนกำลังจะแบกปืนหรืออะไรสักอย่างมานะครับที่บริเวณมือขวานะครับรูปนี้ แล้วก็ต่อเลยครับเอจิโร่ฮาซุมิก็คือผู้กำกับที่ไม่รู้จักลีออนนั่นเองครับมาพร้อมน้องดาวนะครับบอกว่าวันนี้ผมไม่รู้จักลีออนก่อนหน้าจนปวดหัวเลยครับผู้กำกับโคบายาชิภาคหกบอกว่าท่านก็ไปดูสิว่าลีออนน่ะมันเหมือนทอมครูซลีออนท่านน่ะมันมีคุณลักษณะของบุคลิกของเขาเนี่ยคุณลักษณะของบุคลิกเนี่ยเหมือนกับทอมครูซครับมันทำให้แกเข้าใจครับอ๋อทอมครูซใช่ไหมง่ายเลยงั้นผมก็ต้องเอาให้หล่อไว้ก่อนดูเท่ในทุกๆด้านและเสี่ยงตายไม่แพ้พี่ทอมครูซก็เลยกลายเป็นวันนี้แกก็เลยมาจับน้องดาวครับซึ่งแน่นอนน้องดาวมาพร้อมกับเหล็กแท่งครับหรือเหล็กเส้นอะไรสักอย่างน้องดาวการช่างนะครับน้องดาวก่อสร้างในตอนนี้ก็เลยไปกันใหญ่แล้วครับน้องดาวมาพร้อมกับเหล็กก่อสร้างแล้วภาพก็ตัดไปครับเป็นพี่คริสบอกเมื่อกี้ว่าอะไรน้องดาวนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นการบอกว่าแคลร์ก็หลุดจากคุกได้สำเร็จนะครับเหมือนจะไปช่วยแบกนะครับเร็วกันมาด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเร็วกันนะครับปืนราง ต่อมาก็แคลร์นะครับผมน้องสาวออกมาได้แล้ว รีเบคก้านะครับที่เรียกได้ว่าเข้ามาอยู่ในตัวเรื่องราวเหมือนกันนะครับแต่เหมือนกำลังถือเครื่องมืออะไรบางอย่างนะครับลักษณะเป็นชะง่อนหินนะครับหรือตัวของหน้าผาของอัลคาทัส ต่อมานะครับผมภาพที่น่าสนใจก็ยังมีต่อว่า ภาพก็ตัดมาครับที่ลีออนครับแล้วก็ถูกเว้นแล้วก็เป็นคริสเรดฟิลด์เป็นแคลร์นะครับเป็นน้องดาวจิล แล้วก็ขึ้นว่าพอน ซึ่งแปลว่าตัวเบี้ยหลายตัวครับซึ่งกลับไปที่รหัสตัวแรกที่รีเบคก้าครับดังนั้นนี่ก็คือความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นณตรงนี้กับตัวอย่างครับก่อนที่ตัวอย่างจะตัดไปที่โลโก้สีเขียวครับสีเขียวเนี่ยมันถูกเรียกกันว่ามันเคยมีข่าวลือครับของไบโอที่ถูกเรียกว่า Revelation สาม มันใช้สีนี้แหละ Dead Island แต่ในขณะเดียวกันในสีเขียวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรีเบคก้าครับในการแก้ปัญหาดังนั้นมันก็เป็นไปได้หรือไม่ไม่รู้ครับไม่มีใครทราบว่า Revelation สาม เนี่ยจะเล่นประเด็นต่อเนื่องจาก Dead Island หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไล่เรียงกันจริงๆครับเรื่องราวของการกำเนิดสีกับ Revelation เนี่ยภาคแรกสีฟ้าครับภาคสองสีแดงภาคสามลือว่าสีเขียวซึ่งแน่นอนเราไม่เคยเห็นสีเขียวเลยครับจาก Resident ที่ใช้เป็นโลโก้แบบหลักๆเลยเราจะเคยเห็นแค่ชุดรีเบคก้าครับจนมาเรามาเห็นใน Dead Island ตรง intro เนี่ยว่ามันเป็นสีเขียวทำให้ณวันนี้เนี่ยความที่มันเป็นสีเขียวทำให้เขาตั้งข้อสังเกตกันครับแล้วไอ้เจ้า Revelation เนี่ยไปเชื่อมต่อภาคไหน Revelation ภาคแรกครับถูกใช้เพื่อเชื่อมต่อก่อนเข้าภาคที่ห้า แล้วตัวของภาคสองล่ะถูกใช้เพื่อเชื่อมต่อก่อนเข้าเรื่องราวเกมภาคที่หก มันเป็นการบอกว่าตัวของ Resident เนี่ยไอ้เจ้าตัวของ Revelation สองเนี่ยก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่แบบเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันครับเช่น เรื่องราวตัวเองสองพันสิบเอ็ดแต่ตอนจบบอกสองปีต่อมาก็เป็นเหตุการณ์เรื่องราวที่ไปเชื่อมโยงกับแคลร์ที่ขับรถป้ายทะเบียนสตาร์แล้วก็มีการพูดคุยว่าเขาดีขึ้นหรือยังคือเพียรดีวานอยู่ใน Secret File แล้วเรื่องสองก็ส่งไม้ต่อว่า Secret File มีการพูดถึงจิลที่ขังตัวเองในห้องแลบหลังจากจบภาคห้าเพื่อเชื่อมโยงเข้า Dead Island คำถามว่ารีวิวสามอ่ะจะเล่าต่อจาก Dead Island หรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับแต่ถ้าต่อก็จะเชื่อมโยงสีเขียวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงเรียกได้ว่าพอต่อเนื่องกันแบบนี้เนี่ย เรื่องราวของ Dead Island ครับมันก็ตัดเป็นสีแดงอีกแล้วครับเหมือนกับภาพที่มันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยสีแดงนะ จริงๆไม่ใช่เขียวครับนี่แล้วก็กลับไปเขียวอีกแล้ว แล้วก็จบครับด้วยรูปนี้และนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวปริศนาที่แกะรอยมาฝากทุกท่านนะครับในเรื่องเล่า Resident เอามาเล่าให้ฟังกันสนุกๆนะครับผมกับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ครับเพื่อติดตามเรื่องราวตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series เกมดีมีสาระต้อนดู Channel ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ